แนะนำกันอีกแล้วนะครับ ใกล้จะเปิดเทอมหรือเปิดเทอมนะครับ ก็แนะนำเป็นนักเรียนนักศึกษานะครับ เมโลเดี่ยนนะครับ ไว้หัดเป่าหัดฝึกหัดเล่นนะครับ เพราะว่าโรงเรียนก็จะมีคอร์สเรียนการเป่าเมโลเดี่ยนนะครับ ก็จะหากันนะครับ ก็แนะนำเป็นยี่ห้อ Laser เลยนะครับ 32 คีย์นะครับ มีปากเป่า มีสายเมาส์ให้ด้วยนะครับ ปากเป่าก็คือเมาส์ฮะเป็น มีกล่องนะดูกล่องครับ กล่องพับเก็บนะครับ เล่นเสร็จก็เก็บกลับพกพานะครับ น่าใช้มากครับ คีย์ก็สวยทนนะครับ รุ่นนี้เป็น Laser แบรนด์ไต้หวันนะครับ 32 คีย์นะครับ นักเรียนนักศึกษาสนใจก็สั่งซื้อหรือว่าเข้ามา สั่งที่ร้านได้เลยนะครับ จะส่งสินค้าได้ทั่วประเทศนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ แนะนำกัน ใหม่นะครับ แล้วก็รายละเอียดก็ดูใต้คลิปนะครับผมสวัสดีครับ